สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวทองใจ ไกรรัตน์ค่ะ รหัส 6116810031 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวชนัญญา วงษ์แม่น้อย รหัส 6116810033 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอัจฉราภรณ์ กมลปภาพงศ์รหัส 6116910010 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวีร์ พวงทอง รหัส 6116810016
วันนี้เราจะมา present การปรับปรุงห้องปฏิบัติการวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมด้านการบริหารระบบการจัดการด้านความปลอดภัย และระบบการจัดการสารเคมีค่ะ
เราจะมานำเสนอเรื่องการยกระดับมาตรฐานความปลอดภัยห้องปฏิบัติการของ ESPReL ด้านการบริหารระบบการจัดการความปลอดภัย และระบบการจัดการสารเคมีของห้องปฏิบัติการสิ่งแวดล้อม มหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์ วัตถุประสงค์ของโครงการเรื่องนี้ เพื่อทำการประเมินความปลอดภัยปรับปรุง แก้ไข และเสนอแนะสภาพความปลอดภัยห้องปฏิบัติการสิ่งแวดล้อมด้านการบริหารและการจัดการความปลอดภัย และระบบการจัดการสารเคมีตามมาตรฐาน ESPReL ผู้วิจัยจึงได้ทำการประเมินก่อนปรับปรุงห้องปฏิบัติการด้วยเทคนิค ESPReL Checklist ทำการปรับปรุงทั้งหมด 4 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านการบริหารระบบการจัดการความปลอดภัย 2. ด้านการจัดการข้อมูลสารเคมี 3. ด้านการจัดเก็บสารเคมี 4. ด้านการเคลื่อนย้ายสารเคมี ต่อมาได้ทำการปรับปรุงโดยจัดทำนโยบายระดับมหาลัย คือนโยบายแนวปฏิบัติความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน พ.ศ. 2564 ให้ผู้ที่เข้ามาใช้งานห้องปฏิบัติการได้ตระหนักถึงความสำคัญในเรื่องความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน มีการกำหนดแผนงานตรวจดูสารเคมีให้เป็นข้อมูลปัจจุบันอยู่สม่ำเสมอ ประจำปีในทุกเดือน มีการแยกประเภทสารเคมี จัดทำป้ายสัญลักษณ์บ่งบอกประเภทสารเคมี จัดทำอัปเดตเอกสาร MSDS ให้เป็นปัจจุบัน และจัดเก็บไว้ในที่ที่สามารถสังเกตได้ง่าย จัดบันทึกข้อมูลสารเคมีเป็นเล่มคู่มือ มีการปรับปรุงให้เป็นปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอ โดยการหาข้อมูลสารเคมีที่มีในห้องปฏิบัติการให้เป็นปัจจุบัน จัดตู้สารเคมีให้อยู่ในหมวดหมู่เดียวกันตามชนิดความเป็นอันตรายของสารเคมี ในการปรับปรุงห้องปฏิบัติการสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐาน ESPReL ด้านการบริหารระบบการจัดการความปลอดภัย และระบบการจัดการสารเคมี ได้มีการนำ ESPReL Checklist มาปรับใช้ในการปรับปรุงทั้งหมด 4 ด้าน ซึ่งมีคะแนนเปรียบเทียบก่อนปรับปรุงและหลังปรับปรุง มีด้านที่มีคะแนนเพิ่มขึ้นได้แก่ 1. ด้านการบริหารการจัดการความปลอดภัย มีค่า 40% 2. การจัดการข้อมูลสารเคมี มีค่า 73.2% 3. การจัดเก็บสารเคมี มีค่า 55% 4. การเคลื่อนย้ายสารเคมี มีค่า 90% หลังการปรับปรุงได้เห็นได้ว่าห้องปฏิบัติการสิ่งแวดล้อมมีเปอร์เซ็นต์ความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น ซึ่งการปรับปรุงห้องปฏิบัติการ ส่งผลทำให้ห้องปฏิบัติการสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยเอเชียอาคเนย์มีความปลอดภัยในด้านการบริหารระบบการจัดการความปลอดภัย และระบบการจัดการสารเคมีที่เพิ่มมากขึ้น